ท่อมลึกลับ เรื่องกระท่อมลึกลับ นานมาแล้ว มีครอบครัวหนึ่ง อาศัยอยู่ริมป่าอุดมสมบูรณ์ ครอบครัวนี้มีลูกสาวสองคน วันเวลาผ่านไป ลูกสาวทั้งสองได้เติบโตขึ้น ลูกสาวคนเล็ก นั้นมีนิสัยอ่อนโยน ส่วนลูกสาวคนโตมีนิสัยที่ตรงข้ามกับลูกสาวคนเล็ก